สวัสดีค่ะทุกคนนะคะมาเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาล้างหน้าด้วยสบู่ตัวใหม่ของเรากันนะคะ ตัวนี้นะคะสบู่ณัชชา Rizda Soap นั่นเองนะคะอ่ะมาเดี๋ยวยุ้ยจะล้างหน้าให้ดูนะคะ ตัวนี้หลายคนอาจจะถามว่าเอ้ยตัวนี้มันช่วยอะไรอะ่ะทำไมยุ้ยถึงทำออกมาขายจะบอกว่าตัวนี้นะสำคัญมากๆนะคะในการที่จะทำให้ฝ้ากระสิวจุดด่างดำเนี่ยคือหายไปนะคะเพราะว่าตัวนี้คือเป็นขั้นตอนแรกของการเคลียร์ผิวให้พร้อมรับกับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปเลยนะทุกคน ตัวนี้เป็นสบู่ลิสด้านะคะสารสกัดหลักๆที่เรานำมาใส่ในตัวนี้ก็คือจะเป็นสเต็มเซลล์กุหลาบนะคะสเต็มเซลล์กุหลาบแล้วก็จะมีในส่วนของว่านหางจระเข้ด้วยนะคะอ่านี่นะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมา ล้างหน้ากันดีกว่านะคะ ตัวนี้นะสำคัญมากๆนะคะทุกคนนะคะเพราะว่ายุ้ยดูแล้วว่าถ้าการที่เราใช้ตัวทำความสะอาดผิวหน้าที่ไม่ดีพอล้างหน้าได้ไม่สะอาดเนี่ยมันส่งผลต่อการเห็นผลมากๆเลยเวลาที่เราทาครีมหรือเซรั่มอะไรต่างๆนะมันจะไม่เห็นผลนะคะหรือเห็นผลได้น้อยมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าระหว่างวันที่เราแบบทาครีมทากันแดดทาแป้งอะไรต่างๆที่บรรเลงลงไปเนี่ยมันจะไปอุดตันที่รูขุมขนของเรานะคะพอเราทำความสะอาดผิวหน้าได้ไม่ดีพอเนี่ยมันจะส่งผลมากๆนะคะการเห็นผลจะเห็นผลได้น้อยนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีตัวที่ทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีนะคะมันจะเคลียร์ทุกรูขุมขนที่ที่มันค้างอยู่ที่รูขุมขนเนี่ยเราออกจนหมดนะคะ อย่างเช่นตัวนี้จะทำงานได้ดีมากๆนะคะและที่สำคัญคือการที่เราทำเคลียร์ผิวหน้าให้สะอาดเนี่ยมันส่งผลให้เซรั่มทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเห็นผลได้เร็วสิบเท่านะคะฝ้ากระจะจางลงได้เร็วขึ้นอีกสิบเท่านะคะและที่สำคัญตัวนี้นะช่วยในเรื่องลดฝ้ากระได้ดีมากๆเลยนะคะเสริมกันเสริมกับเซรั่มได้ดีมากๆนะคะใช้ควบคู่กันได้เลยนะคะล้างด้วยสบู่ลิดด้าตัวนี้จบนะคะแล้วก็ทาด้วยเซรั่มเอาอยู่เห็นผลชัดเจนเร็วขึ้นสิบเท่านะคะจริงๆเพราะว่าตัวนี้คือเราทำมาเพื่อให้มันแบบใช้ควบคู่กันและเห็นผลทำงานควบคู่กันได้ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยเห็นผลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนกลิ่นหอมมากนะคะและที่สำคัญคือแบบโอ้ละมุนหน้ามากเดี๋ยวจะล้างหน้าก่อน การที่เรามีตัวทำความสะอาดผิวหน้าที่เอ่อ ที่มันดีอะนะมันจะช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ย ดีขึ้นด้วยนะคะทุกคนดูผิวหน้ายุ้ย สะอาดทุกรูขุมขนมากนะคะและที่สำคัญหน้านุ่มหน้าไม่แห้งตึงนะคะก้อนนี้แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ